ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายมีซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้มาใหม่สดๆร้อนๆ ที่สายฟินจิกหมอนจะต้องเกี่ยมหมอนกันสักคนละหลายๆใบมาฝากค่ะ นั่นก็คือเรื่องป่วนรักงานแต่งทิพย์หรือ Once We Get Married นั่นเอง เรื่องนี้ก็ได้หวังจือฉี ตุลาการหน้าหยกจากฉูฉู่มือชันสูตรฟ้าประทานมารับบทพระเอก เป็นท่านประธานอินซือเฉิน จอมปีศาจสุดเขี้ยวที่แสนจะเจ้าเล่ห์เพทุบาย ทั้งในเรื่องธุรกิจและความรัก ส่วนนางเอกนั้นนะคะ ก็ได้หวังอวี้เหวิน สาวน้อยจอมแก่นจากห้าดารุณแห่งฉางอัน มารับบทกู้ซีซี สาวหน้าใสตัวป่วนกวนหัวใจ นักออกแบบเสื้อผ้า ที่มีความฝันอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองในสักวันหนึ่ง ทั้งสองโคจรมาพบกันในงานปาร์ตี้สุดหรูนะคะ ของนักออกแบบชุดแต่งงานชื่อดัง โดยต่างฝ่ายต่างก็มี mission ที่มุ่งมั่นอยู่ในใจ พระเอกนั้นนะ ก็อยากจะเป็น partner ทางธุรกิจกับคุณดีไซเนอร์ ส่วนนางเอกก็แค่อยากจะขอซื้อชุดแต่งงานสักชุดไปให้ลูกค้าของตัวเอง เรื่องก็จะไม่เป็นเรื่องเลย ถ้าไม่ใช่เพราะความเจ้าแผนการของพระเอกที่อยากจะสร้างความประทับใจให้เจ้าภาพ ด้วยการลากนางเอกนะคะมาเล่นละครเป็นคู่รักแสนหวาน พร้อมเรื่องราวแสนโรแมนติก นางเอกนั้นก็จำต้องเล่นตามน้ำไปด้วยความไม่เต็มใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะกลัวพระเอกน่ะจะแฉว่าตัวเองแอบเข้างานมาแบบไม่มีบัตร อีกอย่างนะคะ มันก็อาจจะเป็นโอกาสในวิกฤตที่จะทำให้บรรลุ mission ก็เป็นได้ แม้ระหว่างร่วมมือกัน ทั้งคู่จะงัดข้อพร้อมฟาดกันตลอด แต่สุดท้ายแผนการของพระเอกก็ดูเหมือนจะราบรื่นดี ถ้าคุณดีไซเนอร์ดังนั่นนะคะ จะไม่อินกับ story ที่พระเอกสร้างขึ้น จนมีเงื่อนไขสุดเซอร์ไพรส์ว่าจะต้องได้เห็นงานแต่งของพระเอกก่อน ถึงจะยอมเซ็นสัญญา นั่นนะคะ จึงเป็นที่มาของสัญญาแต่งงาน 3 เดือนระหว่างพระเอกกับนางเอกที่โดนรวบหัวรวบหางให้จำใจต้องเซ็น เพราะความเจ้าเล่ห์แสนร้ายของพระเอกอีกแล้วค่ะ อโย แต่แล้วความร้ายกาจของพระเอกก็เริ่มสงบสยบให้กับนางเอก เริ่มจากวันไปลองชุดแต่งงานนั่นแหละ นางเอกในชุดแต่งงานนะคะ สวยมาก พระเอกเนี่ยถึงกับแอบตะลึง แววตาเปลี่ยนไปกันเบยโหย หลังจากนั้นนะคะ ดีกรีความฟินก็กระโดดพรวดขึ้นไปอีกหลายเวลเลย บอกเลยว่าแม้ตอนแรกยายจะแอบแค้นเคืองพระเอกเล็กๆนะคะแทนนางเอกว่าอ้อยทำไมพระเอกเนี่ยเป็นคนแบบนี้นะ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางขั้นสุดนะคะ ไม่มีความเห็นใจคนอื่นมั้งเลย ปากก็ร้ายมาก แต่หลังจากหลงรักนางเอกไปแล้ว ความเคี่ยวก็หายไปค่ะ ความสายเปย์ก็เข้ามาแทน ความอยากรู้จักนางเอกนะคะ ก็ไปสืบเรื่องราวทุกสิ่งอย่าง แอบดูแล อยากใกล้ชิดก็จัดไปเลยสิคะ ให้ได้สบตาระยะประชิดกันเกือบทุกฉาก ยายเนี่ยก็ลืมความแค้นไปเลยซะงั้น กลายมาเป็นลุ้นหนักว่าเมื่อไหร่จะมี first kiss สักที อันนี้นะคะ ไม่นับ kiss แบบเมามั่งบังเอิญมั่ง ที่เอามาเรียกน้ำย่อยกันนับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ใครชอบรอมคอมดูได้เพลินๆ สายฟินจิกหมอน พล็อตแนวแต่งก่อนรักทีหลัง ความรู้สึกหวั่นไหวก่อตัว หลังอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน พระนางงานดีเคมีเลิศ มีพระรองอบอุ่นและแสนดี มาเป็นคู่แข่งให้พระเอกหึง แถมยังมีอีกหนึ่งคู่รองน่ารัก มาให้จิ้นฟินฟินฟินแถมกันอีกหนึ่งคู่ค่ะ ดูแล้วสุดจะคุ้ม จัดไปได้เลยทาง wetv มีซับไทยดีๆ 24 ตอนจบ ยังไงยายก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย